บิ๊กตู่มาแล้ว ฝากคำพูดถึงเศรษฐาหลังได้เป็นนายกคนที่ สามสิบ รายงานข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่า การประชุมครม.ครั้งนี้ มีรัฐมนตรีลาประชุม หก คน ประกอบด้วยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นายดอน ปรมัตถ์วินัย รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา นายอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และนายสุนทร ปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในช่วงต้นการประชุม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รายงานผลปฏิบัติภารกิจต่างๆในรอบสัปดาห์ จากนั้นนายวิษณุแจงแนวทางปฏิบัติงานว่าตอนนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่ยังทำงานไม่ได้ ยังไม่มีครม.ยังไม่ได้ถวายสัตย์ ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อจนกว่าครม.จะถวายสัตย์ และเมื่อโปรดเกล้านายกคนใหม่แล้ว รายชื่อครม.ถึงจะเป็นเรื่องของทำเนียบรัฐบาลแล้ว ในช่วงท้ายของการประชุมพลเอกประยุทธ์ได้ขอบคุณครม.ว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำงาน แล้วก็ฝากรัฐบาลชุดใหม่ทำงานต่อไป ฝากให้ช่วยดูแลข้าราชการด้วย ขอให้ข้าราชการทุกคนยึดมั่นทำตามกฎหมาย ทำสิ่งที่ถูกต้องใช้เหตุผลใช้หลักการ